สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาดูบอนที่สวยนะคะ เขาชื่อเงาะถอดรูปนะคะ สวยมากมายเลย เขาจะเป็นออกสีแดงกับเขียวตัดกันเลยนะคะ เขาจึงได้ชื่อว่าเงาะถอดรูป วันนี้ครูแดงจะมาผ่าหัวให้ดูด้วยนะคะ เมื่อเราซื้อเขามาหนึ่งกระถางเนี่ย เราจะทำยังไงให้เขามีต้นเอาไว้เพื่อขายบ้างหรือฝากเพื่อนนะคะ นี่เรามาดูกัน อันเนี้ยครูแดงซื้อมาต้นหนึ่งนะคะ เป็นกอใหญ่พอสมควร แต่ว่าเหมือนเขาขุดมาแล้วก็ใส่กระถางที่ไม่เหมาะสมนะคะ ดินเป็นดินปลูกทั่วไป เป็นดินปลูกที่เป็นใบชำฉานะคะ ดินถุง เนี่ยถ้าเราจะปล่อยเขาไว้อย่างนี้เขาจะไม่งาม เพราะว่า กระถางเล็กไปตื้นไปนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้กระถางแพงแล้วก็หาไม่ได้นะคะ เราต้องเปลี่ยน คราวนี้การเปลี่ยนกระถางเนี่ยเราจะต้องอดูหัวเขาเลย แล้วก็แยกหน่ออะไรให้เรียบร้อยไปเลยทีเดียว ในการซื้อของเราเนี่ยก็จะทำครั้งเดียวเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องเอาต้นเขาออกมาโดยการใช้นิ้วของเราเนี่ยดุนตรงก้น แล้วเขาก็จะออกมาทั้งยวงเลยนะคะ นี่รากเขาเต็มแล้ว หมายถึงว่าเขาเอาใส่กระถางนี้นานพอสมควร ค่อยๆนะคะ ถ้าเราทำแรงเนี่ยรากที่เขาเดินอยู่แล้วเนี่ย เพราะว่าในส่วนของต้นเนี่ยเรายังคงเอารากเข้าไว้ ถ้าเกิดเราทำแรงปุ๊บรากเขาจะขาดเหมือนช้ำอะ ช้ำก็ทำให้เขาต้องเสียพลังงานในการสร้างรากใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดเราแยกต้นเข้าไปเนี่ย ทุกอย่างก็จะโทรมไปพักหนึ่ง เราก็ค่อยๆจับ แล้วค่อยแยกเขา ค่อยๆแกะดินนะคะ นี่จะได้สองต้น ค่อยๆดูว่าเขาเขาอยู่ตรงไหนที่เขาติดกัน ค่อยๆมือลูบๆไป นี่จะเห็นไหมคะ หัวนี้ก็ถูกผ่ามาแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเลี้ยงเขาสักระยะหนึ่ง หัวที่ผ่าแล้วอะผ่าอีกได้นะคะ นี่รอยที่เขาผ่าแล้วเขาก็โตขึ้นมา ด้านข้างก็เป็นเหมือนหน่อเล็กๆที่เขาติดมากับตัวผ่านะคะ เดี๋ยวครูแดงจะทำให้ดู พอเราได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ ค่อยๆเอามีดแหลมๆของเราเซาะไปตรงกลาง ค่อยๆดึงออกมา นี่เขาก็จะแยกออกเป็นสองต้น เดี๋ยวเราจะทำทีละต้นนะคะ มาดูต้นนี้ก่อน ตัวนี้เป็นต้นเล็กที่เขา งอกมาจากต้นแม่ ก็จะต้องดูว่าเขามี ส่วนของ ตุ่มที่เขาจะงอกเป็นต้นเล็กไม้มีนะคะเนี่ยตรงรอบๆโคน ส่วนมากจะมีเป็นรอบๆโคนเขาเรียกว่าเขี้ยว นะคะต้นนี้เนี่ย สามารถที่จะปลูกได้เลยมาดูวิธีการปลูกกัน ที่ครูแดงปลูกเนี่ยส่วนมากจะใช้เป็น กาบมะพร้าวแบบนี้นะคะที่เป็นด้านในที่ไม่แข็งนัก เอาแช่น้ำก่อนแล้วก็ เอามาเตรียมเข้าไว้เอารองก้นเพื่อว่าจะไม่ให้ดินเขาแน่นนะคะ ในส่วนดินเนี่ยครูแดงเป็นดิน อ่าเป็นปุ๋ยหมักที่ทำเองแล้วผสมกับ พวก อ่าขี้เลื่อยขี้เลื่อยที่เขาเลื่อยแล้วก็ต้องหมักนะคะ เนี่ยมันเขาก็จะเบา อันนี้อันนี้ขั้นตอนสำคัญปลูกยังไงก็งามนะคะ คือเราใส่ปุ๋ย ออสโมโคสสามเดือนเนี่ยใส่ลงไปครึ่งช้อนเลยค่ะ ปุ๋ยอันนี้ได้มีสองชนิดนะคะถ้าใครไปซื้อต้องถามคนขาย มันจะมีเร่งใบกับเร่งดอก ถามเขาถ้าไปซื้อเร่งดอกมาใบก็จะไม่งามนะคะ เราใส่ไปแบบนี้สามารถที่จะเอารากเนี่ยเทินไปได้เลยไม่ต้องใช้อะไรกบนะคะ เขาเป็นปุ๋ยที่ทำมาอย่างดีที่แบบ รากไปเทินเขาเนี่ยก็สามารถที่จะดูดไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้ดินกบเขาไม่เค็มนะคะแต่ปุ๋ยชนิดอื่นทำแบบนี้ไม่ได้นะคะรากก็จะเสียหาย พอเสร็จปุ๊บเราก็เอาดินใส่เลย ดินใส่ให้เต็มเลย พวกบอนเนี่ยเขาจะชอบดินหลวมๆชอบเกี่ยวกับขุยมะพร้าวพวกเหล่านี้นะคะแต่ว่าถ้าเรามีออสโมโคสใส่ไปประมาณสักเท่านี้ ยังไงก็งามนะคะ มีผู้รู้บอกว่าไม่จำเป็นต้องสามเดือน เราก็สักสองอาทิตย์ใส่ หยอดไปด้านหน้าเรื่อยๆได้เลยนะคะ นี่แล้วเราก็ใส่ไม้เพื่อว่าเขา เนี่ยถูกแยกมารากเขาถูกตัดขาดบ้างเนี่ยเขาก็จะอ่อน เราก็ต้องใส่ไม้ให้เขา ทรงสวยด้วยนะคะ ไม้พวกนี้เนี่ยก็ทำง่ายๆ ใช้ สายไฟกับ ไม้ที่เสียบ ไก่พวกอะไรที่เขามีขายเป็นแพ็คๆนะคะ เอามาพันง่ายๆแบบนี้ แค่นี้ไม่ต้องกดมากนะคะ ใส่ดินพอไม่ต้องเต็มนะ เพราะว่าถ้าเต็มปุ๊บเนี่ย ตอนเรารดน้ำเนี่ยเขาก็จะ ฟุ้งออกมา แล้วเราก็รดน้ำ ปลูกอะไรก็ช่าง ปลูกเสร็จปุ๊บต้องรดน้ำเลย เนี่ยแค่นี้เอง เราก็แยกได้มาหนึ่งต้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อมาสักสี่ร้อยบาทเนี่ย ต้นนี้เนี่ยสักอีกอาทิตย์เราก็ขายได้สี่ร้อยบาทแล้วนะคะ การลงทุนทางต้นไม้เนี่ย ถือว่ามันงอกงาม เนี่ยยิ่งตั้งไว้นานๆ ยิ่งมี กอใหญ่ก็ยิ่งแพงนะคะ ถ้าไม่งั้นเราก็ ดูเองก็สวยๆนะคะ คราวนี้เรามาดู ต้นต้นแม่เขาก่อน ก่อนที่เราจะ ทำอะไรเราต้องล้างเขาก่อน ล้างให้รากเขา แต่ต้องเบาๆนะคะ อย่าให้รากเขา เสียหาย เดี๋ยวเราต้องใช้รากอันนี้ จะไปน้ำฉีดก็ได้หรือ อะไรนี้คุณแดงใช้ในกระมัง นี่นะคะ อย่าให้รากเสียหายเลยนะคะ นี่เราจะดูซิว่าเป็นยังไง เนี่ยจะเห็นเขี้ยวขาวๆนะคะ หนึ่งเขี้ยวก็คือหนึ่งต้นน้อยๆนะคะ ลูกเขานะเต็มเลยนะคะเนี่ย นะเดี๋ยวคุณแดงจะผ่าให้ดูว่า เราทำยังไงให้เขามีลูกข้างๆต้น เดี๋ยวเราก็แงะเขามาปลูกได้อีก มาดูวิธีการนะคะ เราจะไม่ผ่าชิดโคนนัก ไม่ไม่ชิดต้นนัก เดี๋ยวเขาจะ อ่ามันมันไม่มีอาหารให้ในช่วงที่ เราแยกต้นเขานะคะ เนี่ยดูผ่าประมาณนี้ ให้เหลือโคนไว้นิดนึง แล้วก็อย่าไปทำให้รากเขาเสียหายนะคะ งัดออกมา นี่เนี่ยเดี๋ยวชิ้นนี้เราจะผ่า ผ่าเอาส่วนที่มันเป็นเขี้ยวเนี่ย ให้เป็นต้นเล็กนะคะ นี่เรามาดูตรงนี้ นี่คุณแดงจะให้ดู มันเบลอนิดนึงก็เห็นอยู่นะคะ เห็นเขี้ยวรอบต้นเลย นะ อันนี้สำคัญต้องดูแลรากไม่ต้องตัดเลยนะคะ แล้วเราก็เอาดินใส่ กระถางเหมือนกัน ใส่ปุ๋ยไปเหมือนกัน ไม่ต้องกบเลยนะคะ อันนี้คุณแดงลืมทาปูนนะคะ ก็ไม่เป็นไร นะ แต่ว่าทางที่ดีก็ทาปูนหน่อย นะ ทาปูน กินกับหมากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีในขั้นตอนการทำชิ้นนั่นสำคัญ แนวรากเราก็ถ้าเกิดเราจับเขาดีๆดูแลดีๆเนี่ย รากเขาหากินต่อได้เลย เงาะถอดรูปต้นนี้เราก็จะได้ ต้นแม่เนี่ยเป็นต้นแม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวสักสองอาทิตย์เนี่ย เขี้ยวน้อยๆเนี่ย จะออกเป็นลูกให้เราสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ยก็คอยดู รดน้ำสม่ำเสมอ แล้วเราก็ใส่ ตัวที่ทำให้เขาตั้งตั้งตรง เพราะว่าเขาจะอ่อนแอนิดนึง เนี่ยสักสองวันสามวันเขาก็ตั้งแล้วนะคะ ส่วนอันเล็กไม่ต้องเพราะว่าเขาเกิดมาใหม่เขาจะแข็งแรงอยู่แล้ว เนี่ยเสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็ รีบใส่น้ำไปแล้วเอาไว้ในที่ร่ม ในสแลมหรือที่ร่มไว้ก่อนได้เลย เพราะว่าเขาจะไม่เฉา นี่เสร็จแล้วได้สองกระถางแล้วนะคะ ถ้าขายกระถางละสี่ร้อยก็ได้แปดร้อยแล้ว นี่ราคาณปัจจุบันนี้นะคะ นี่เรามาดู ไอ้ตัวหัวเนี่ยถ้าใครแพ้โบนเนี่ยต้องใส่ถุงมือนะคะ ครูแดงไม่ค่อยแพ้ ถ้าส่วนหน้ามือถูกเนี่ยจะไม่ไม่คัน มาดูที่หูเขี้ยวเต็มเลย นะคะเราไปล้างให้สะอาดแล้วเราก็ นี่เอามาผ่าเดี๋ยวจะผ่าให้ดูเลยอันนี้ล้างมาแล้วนะคะ จะผ่าแบบบนมือเลยนะคะเพราะว่าเราจะต้องดูใกล้ๆจะให้ดูใกล้ๆว่า แต่ละชิ้นเนี่ยจะผ่ายังไง ให้มันมันโอเคที่สุด นี่นี่เราก็ดูนี่เห็นเขี้ยวไหมคะขาวสามเขี้ยวเลยอันนี้เราจะเอาสามเขี้ยวเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปผ่าตรงกลางมันเสี่ยง อ่าได้หนึ่งชิ้นแล้วเนี่ยสามต้นนะคะ นี่มีเขี้ยวอีก นี่นี่สองเขี้ยวเลย บางคนผ่าเล็กผ่าเล็กเนี่ยกว่าเขาจะโตเนี่ยนานนะคะเพราะว่า อาหารพลังงานที่เขาจะสร้างเป็นต้นเนี่ย มันมีน้อยถ้าผ่าใหญ่เนี่ยจะโตเร็ว ถ้าไม่ผ่าเลยปล่อยเขาไว้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นหน่อหน่อก็จะโตเร็วกว่าการผ่านะคะ นี่เป็นพื้นฐานทั่วไป นี่เราก็ดูเห็นไหมคะ นี่เขี้ยว ถ้าเราให้อาหารเขาคือชิ้นใหญ่หน่อยเนี่ย เขาจะโตให้เราเร็วนะคะ ถ้าเราไม่เร่งทำจำนวนหรืออะไรเนี่ย เราก็ผ่าขนาดเท่านี้ก็พอแล้วค่ะ นี่อันนี้สามเขี้ยวเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ อันนี้ผ่าครึ่งอีกได้ เพราะยังใหญ่อยู่ วันนี้ให้ดูละเอียดหน่อยนะคะ จีการผ่าใครทำไม่ได้จะได้ลองทำดู นี่อันนี้เขี้ยวเขี้ยวพร้อมที่จะ แตกเป็น ต้นเล็กเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ คุณแดงทำไปหลายรุ่นแล้ว ก็ติดนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนตรงนี้มันเป็นเนื้อแบบนี้มันจะไม่เกิดเป็นต้นอ่อนเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีส่วนของ ผิวด้านนอก ผิวด้านนอกเท่านั้นที่ทำให้เกิดเป็นต้น แบบนี้เยอะเกินเราก็ตัดทิ้ง เพราะว่ามันจะทำให้ พานนี้เขาเน่าได้เหมือนกัน เอาไว้พอสมควร นะแบบนี้เราเอาเอาทิ้งไป เขาจะไม่มีต้นขึ้นนะคะ นี่ได้แล้ว สิบสอง ชิ้น ได้ สิบสอง ต้นนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ การขยายพันธุ์พวกนี้เนี่ยไม่ยาก ไม่ยากเลย เราก็จะได้ต้น เอาไว้ขายหรือเอาไว้แบ่งปันนะคะ คราวนี้ก็ต้องใช้ปูนใช้น้ำ อันนี้มันไม่เป็นข้อจำกัดอะไรหรอกว่าน้ำเท่าไหร่และเท่าไหร่ ก็ใช้ประมาณนี้นะคะ ปูนแดงเนี่ยหรือปูนขาวมีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคแค่นั้นเอง ฆ่าเชื้อโรคในชิ้นเนี่ยเพื่อว่าจะให้เขา ไม่มีพวกเชื้อราพวกอะไรติดเข้ามา ในขั้นตอนที่เราผ่านี่นะคะ เนี่ยแล้วเราก็แช่เข้าไปแป๊บเดียว ไม่ได้แช่นาน เป็นการฆ่าเชื้อโรค ต้องทำนะคะ ต้องทำ เนี่ยแช่ไปแป๊บเดียว เดี๋ยวเราก็ไปเตรียม คราวนี้วิธีการเตรียมที่เราจะ เอาเขา ให้เขางอกเนี่ย ครูแดงจะใช้ทรายนะคะ ทรายจะดีตรงที่ว่าทรายไม่มีเชื้อโรคอะไรเลย ส่วนชิ้นนี้เนี่ยตากเขาไว้ก่อนโดยใช้กระดาษทิชชู่เนี่ย ลองนะคะ ไม่ต้องไปล้างน้ำอีกแล้ว เพราะว่า เขาเหมือนว่าเขาปลอดเชื้อแล้วอะ มันอยู่ใน ตัวปูนแดงก็ปลอดเชื้อไม่ต้องไปล้างอีก เพียงแต่ว่าทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ให้เขาแห้ง บางคนก็ทิ้งไว้เป็นวันก็ไม่เสียนะคะ ไอตัวชิ้นเนี่ยยิ่งแห้งยิ่งดี แต่อย่าข้ามวันข้ามคืนไป อ่า คราวนี้ส่วนตัวทรายเนี่ยใช้ทรายสร้างบ้านธรรมดานี่นะคะ ทรายหยาบ ค่อนข้างหยาบ แล้วไปล้างสักสามน้ำเพื่อว่าให้แบบ ให้ดินหรืออะไรแบบเชื้อโรคที่มันมีเนี่ยลดน้อยลง เราก็เอาชิ้นของเราเนี่ย ทรายเนี่ยเราก็ใส่ประมาณสัก สองนิ้ว ขึ้นมาจาก ตุดกระถางนะคะ รองด้วยกระดาษทิชชู่ เนี่ยแล้วเราก็ นี่เอาทรายเนี่ยต้องรดน้ำมาก่อนนะคะ แล้วก็ เอาวางนอนนอน วางนอนนอนให้ เปลือกเนี่ยเขาอยู่ด้านข้าง เนี่ยไอตัวที่เป็นเขี้ยวเนี่ยเขาก็จะมีรากแล้วก็ ยังไปยังทรายนะคะ แต่แต่ถ้าเกิดว่าเขามีหน่อออกมาแล้วเนี่ยเราต้องยกเขาไปปลูกในกระถางเล็กนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าปลูกในนี้ไปจนเขายาวนะ เพราะว่าอาหารเขาไม่พอ เราจะเป็นที่สำหรับให้เขาเกิดต้นอ่อนในน้อยแค่นั้นเอง ขึ้นมาสักใบหนึ่งก็ย้ายลงกระถางเล็กได้เลย แล้วก็วางห่างๆกัน แล้วก็เอาไว้ในร่ม ร่มลำไรได้นะคะ ในสแลมเราก็คอยดูเขา อาจจะรดน้ำด้วยบัวเล็กๆ ดูความชื้นเขา ก็ปิด ปิดเขาไว้นะคะ โอ้ วันนี้ เรามาทำเงาะถอดรูปของเราได้สวยเลยนะคะ พร้อมกับต้นลูกน้อยๆอีก สิบสอง ต้นนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจากครูแดงนะคะ สวัสดีค่ะ